ขอโอกาส พระมหาเถระพระเถระเพื่อนสัทธมิกทุกรูปมีหลวงพ่อพระครูวีระวงศ์บรรหาร รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อพระครูอรุณธรรมโกศล รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มีท่านจักรพลยองใย ในอำเภอสว่างวีระวงศ์เป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ก็ขอแสดงความอาลัยต่อดวงจิตวิญญาณของหลวงพ่อพระครูสุพัฒนาภินันท์ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติโยมสาธุชนชาวบ้าน ผึ้งโดม ที่ได้สูญเสียครูบาอาจารย์ เนื้อนาบุญไปอย่างไม่มีวันกลับ หลวงพ่อพระครูสุพัฒนาภินันท์ ถือได้ว่าเป็นพระมหาเถระ ที่ทรงคุณอีกรูปหนึ่ง เป็นพระมหาเถระที่ถ้าจะว่าแล้ว มีอุปนิสัยเป็นคนมักน้อยสันโดษ ท่านเป็นคนง่ายๆ เป็นคนบ้านๆ เป็นคนบ้านๆ เป็นพระของชาวบ้าน เป็นหลวงปู่ เป็นหลวงตา เป็นหลวงพ่อของชาวบ้าน ท่านอยู่กับชาวบ้าน ไม่ได้มี ความขนขวาย ไม่ได้มีความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเด่น แต่ท่านเป็นพระ ที่มีความมักน้อยสันโดษ มีความอยู่ง่ายนะ อยู่ง่าย กินง่าย อยู่กับเป็นที่พึ่งของ ญาติโยมชาวบ้านผึ้งโดมชาวตำบลแก่งโดมชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ เพราะความที่ท่านเป็นพระสมถะ ในหลวงได้พระราชทานเกียรติ ยกย่องท่าน ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครู สุพัฒนาภินันท์ ถือว่าเป็นเกียรติ ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ อันที่จริงสมณศักดิ์ท่านก็ไม่อยากได้หรอก แต่ในเมื่อ ในหลวงพระราชทานมาท่านก็รับ เมื่อรับมาแล้วท่านก็ไม่ได้ ติดอยู่ใน สิ่งที่เรียกว่าลาภยศ ท่านไม่ได้มีความติด ไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง ท่านเป็นพระครู ท่านก็ยังมาเป็น ท่านก็ยังเป็นพระของชาวบ้าน อยู่กับชาวบ้าน เป็นที่พึ่ง เป็นเนื้อนาบุญของชาวบ้าน เมื่อ ท่านได้รับเกียรติในขณะที่มีชีวิตอยู่ พอหลังจากท่านมรณภาพก็ได้รับเกียรติ ดังที่พวกเราได้เห็นวันนี้ ในหลวงได้พระราชทานน้ำหลวงสรงศพ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติของหลวงตาบ้านนอกรูปหนึ่งที่จะพึงได้ นอกจากน้ำหลวงแล้ว ก็ยังได้รับเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ก็คือหีบเชิงทรายที่พวกเราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติของท่านที่ท่านได้รับ อันที่จริงท่านไม่อยากได้หรอก ท่านก็ไม่ได้ว่าต้องได้นั่นได้นี่ แต่ในเมื่อในหลวงท่านพระองค์ทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระองค์แล้วพระองค์ก็ได้พระราชทานมา ก็ถือว่าเกียรติอันนี้ไม่ได้เฉพาะหลวงปู่หรือว่าหลวงพ่อของพวกเรา พวกเราที่เป็นลูกศิษย์ลูกหลานชาวบ้าน ลูกศิษย์ชาวบ้านผึ้งโดม ชาวคุ้มวัดผึ้งโดม ชาวตำบลแก่งโดม ชาวอำเภอสว่าง ก็ได้รับเกียรตินั้นด้วย ก็เพราะหลวงพ่อของเรานี่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเกียรติเหล่านี้เมื่อท่านได้พวกเราก็ได้ด้วย คำว่าพวกเราได้ได้ด้วยนี่ก็หมายความว่าพวกเราก็มีเกียรติในเกียรติของหลวงพ่อนั่นแหละ นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้หลวงพ่อท่านกำลังแสดงธรรมบทใหญ่ให้พวกเราได้ดู ธรรมบทใหญ่ให้พวกเราได้เห็นเตือน ว่าชีวิตของคนเราก็มีแค่นี้แหละ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าหนุ่มไม่ว่าแก่ไม่ว่าเศรษฐีหรือยาจก ไม่ว่าเจ้าฟ้ามหาแผ่นดินหรือว่าใครก็แล้วแต่สามัญชนทั่วไปก็ตาม ชีวิตของคนเราก็มีอยู่แค่นี้ สุดท้ายปลายทางก็คือสถานีของความตาย สถานีชีวิตของเรานั้นมีอยู่สี่สถานีก็คือสถานีเกิด เกิดขึ้นมาในเบื้องต้น เมื่อความเกิดเกิดขึ้น มันก็ส่งไปสู่สถานีเจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บหัวตัวร้อน จะป่วยด้วยโรคปัจจุบันทันด่วน หรือป่วยด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความเจ็บ บางคนก็อาจจะอดทนอดกลั้นได้ บางคนเจ็บหนัก ไม่สามารถที่อดทนอดกลั้นได้ก็ร้องโฮโกธาไป เสียงคับบ้านคับโรงพยาบาลไป นั่นแหละคือความเจ็บ เมื่อมีความเจ็บ ก็ส่ง ท่านก็บอกว่าจากสถานีเจ็ดก็ส่งไปสู่สถานีแก่ สถานีแก่ สถานีนี้ อาจจะไม่มีทุก คน ไม่มีทุกคน เพราะ สถานีแก่นั้นบางคนอาจจะไปมาไม่ถึงลัดคิวไปเลย ข้ามไป จากเกิดก็มาเจ็บแล้วก็ไม่ตายเลย อาจจะไม่แก่ แต่หลวงปู่ ท่าน มีครบ ท่านมีครบก็คือ มีสถานีแก่ อายุท่าน ย่างเข้าเลขเจ็ดเลขแปด มันก็ถือว่าเป็นผู้เป็นไปตามอายุไข หลังจาก สถานี แก่แล้วก็ส่งไปสู่สถานีสุดท้ายของชีวิตก็คือสถานีความตาย เพราะฉะนั้นหลวงปู่กำลังสอนพวกเราว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยจะยากดีมีจนจะดิ้นรนขวนขวายอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็มาจบลงอยู่ที่สถานีแห่งความตายด้วยกัน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะไปก่อนไปทีหลัง ใครจะไปเร็วไปช้าแค่นั้นเอง ความตายนี่ไม่ได้เข้าแถว ไม่ได้เลือกว่าใครเกิดก่อนจะไปก่อน แล้วแต่ว่าบุญกรรมที่บุคคลนั้นได้กระทำจะนำไป อันนี้แหละคือหลวงปู่ท่านกำลังสอน สอนเพื่อที่จะเตือนพวกเราให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่าได้ประมาท เหมือนกับ ที่ บ้านเรากำลังจะมีเทศกาลสงกรานต์นี่แหละ ต้องมีสติให้มาก อีกวันสองวันท่านนายอำเภอก็คงจะยุ่ง เพราะต้องไปตรวจดูตรวจอะไรต่างๆนานาจุด สงกรานต์จุดอะไรต่างๆ ก็ต้องเหนื่อยอีก ท่าน นายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆก็ต้องเหนื่อยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพราะฉะนั้น ก็ให้พวกเราเล่น สงกรานต์ด้วยความมีสตินั่นแหละ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ เมื่อ เรา ได้ดื่ม ดื่มสุราดื่มอะไรเข้าไปมันสติมันก็ขาด มันก็ขาดมันก็อาจจะทำให้เราเกิด สูญการสูญเสียต่างๆนานาได้ เพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่านกำลังเตือนพวกเราให้ใช้ชีวิต อย่างมีสติให้ เห็นคุณค่าของ ชีวิตที่ได้เกิดมา ที่ได้เกิดมา เพราะชีวิตของเรานั้นกว่าจะเกิดมาได้ ท่านว่าบอกยากแสนยาก เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ใช้ให้คุ้ม ให้มีค่ามีคุณ ให้คำว่ามีค่ามีคุณก็คือให้ สร้างคุณงามความดีไว้ให้กับตนเองให้มาก อันนี้คือหลวงปู่กำลังสอน ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ท่านนายอำเภอได้ อ่าน ตาตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบล ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ก็เนื่องจากว่า หลวงปู่ของเรานั้นท่านเป็นเจ้าคณะตำบล และก็เป็นเจ้าอาวาส คนเดียวอยู่ในสองตำแหน่ง เมื่อได้มรณภาพลงแล้ว ก็ต้องตั้งผู้อื่นเนี่ยตั้งผู้อื่นแทน คำว่าตั้งผู้อื่นก็คือให้รักษาการไว้ก่อน เหมือนกับบ้านเมืองนั่นแหละ เมื่อผู้ใหญ่บ้านว่างลง ท่านนายอำเภอก็รักษาการโดยอัตโนมัติ แต่ของคณะสงฆ์นี่ต้องแต่งตั้ง แต่งตั้งก่อน มีคำสั่งแต่งตั้งให้คนโน้นคนนี้ แต่โดยกฎหมายของถ้าเป็นของชาวบ้านก็คือนายอำเภอ เป็นผู้รักษาการโดยอัตโนมัติไปเลย เพราะฉะนั้นในส่วนของเจ้าคณะตำบล หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านก็ลักษณะว่ารักพี่เสียดายน้อง จะให้คนนี้ก็เสียดายคนนี้ก็เลยเอาคนกลางมาเป็นกรรมการซะก่อน เอาคนกลางมา ก็มาดูว่าใครจะมีผลงานเข้าตาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ถ้าใครมีผลงานใคร